สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง Wednesday คลอดลูกบนเครื่องบิน เป็นไปได้เหรอเนี่ย ตามไปดูกันเลย ชีวิตของ Wednesday ตั้งแต่มีครอบครัว เธอก็แต่งงาน และกำลังจะมีลูกคนแรก ตอนนี้ เธอใกล้คลอดเต็มทีแล้ว แต่ดูเหมือนว่า เธอจะยังชอบกินอยู่ เธอกินได้ทุกที่ กินได้ทุกอย่าง ก็ของกินมันอร่อยนี่นา และอีกอย่างหนึ่ง ฉันก็ท้องด้วย คนท้องก็ต้องกินเยอะๆ จริงไหมจ๊ะที่รัก นี่ ฉันอยากจะไปญี่ปุ่น ไปกินดอกซากุระ ฉันอยากกินดอกซากุระมากเลยนะ เพราะฉะนั้น จองตั๋วเครื่องบินให้ฉันด้วย ฉันจะไปญี่ปุ่น เฮ้ย อยากไปญี่ปุ่นเต็มทีแล้ว ไปกินดอกซากุระ ไม่เห็นต้องไปถึงญี่ปุ่นเลยนี่นา จะบ้าหรือไง ที่ประเทศไทยมันมีหรือไงฮะ ดอกซากุระน่ะ ฉันอยากจะกินดอกซากุระ ที่หล่นบนหิมะ เย็นๆ โอ้โหย ไม่รู้แหละ ไปจองตั๋วเครื่องบินให้ฉันด้วย ฉันจะไปให้เร็วที่สุด แค่คิดก็ฟินแล้วอะ ดูสิ ดอกกรอบๆ เย็นๆ มันจะดีแค่ไหนกันเชียว แล้วฉันก็จะต้องกินอาหารทุกอย่าง ที่อยู่ที่ญี่ปุ่น โอ้ย แค่คิดน้ำลายก็ไหลแล้วอ่ะ นี่ ไปตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ย โอ้ย อยากไปจังเลย หืม หืม หิวจังเลย ตั้งแต่เธอท้อง เธอก็กินไม่หยุดไม่หย่อนเลย โอ้โห จะเป็นอะไรกับลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย แล้วนี่ก็ท้องแก่แล้วนะ ยังจะไปอีกเหรอ โอ้ย แล้วถ้าคลอดลูกบนเครื่องบินมาจะทำยังไงล่ะ ช่างเถอะน่าน้อง พี่ขอตั๋วไปเครื่องบิน เอ้ยไม่ใช่ ขอตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นสองที่นะ ได้เลยค่ะ ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ โอ้โห มินิมาร์ทเดี๋ยวนี้ มีทุกอย่างจริงๆ อยากจะซื้อ อยากจะทำอะไรก็ได้ โห สุดยอด ไม่ต้องไปไหน ไปไกลให้มันเสียเวลา เฮ้ย จะต้องไปจริงๆแล้วเหรอเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงแพ้ท้องจะชอบกินอะไรแปลกๆ แต่อันนี้มันก็แปลกจริงๆนี่นา แถมไปไกลซะด้วย ว้าย ช้าจังเลยช้าจังเลยนี่มาช่วยฉันถือกระเป๋าหน่อยสิหนักจะตายอยู่แล้วเนี่ย สองใบไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าฉันเตรียมไว้ตั้งห้าหกใบแน่ เอาไปทำไมต้องเยอะตั้งแยะน่ะ เดี๋ยวก็น้ำหนักเกิน เอาไปแค่สองใบก็พอแล้ว เอามานี่เดี๋ยวฉันถือเองเธอท้องอยู่จะถือได้ยังไงกันเล่า เฮ้ยเป็นคนท้องก็ต้องรู้นะว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นี่รอก่อนไม่ได้หรือไงฉันเตรียมกระเป๋าไว้ตั้งสิบใบนะ นะ เอาไปแค่สองใบก็พอแล้วจะเอาไปทำไมต้องเยอะตั้งแยะไปแค่วันสองวันเองเดี๋ยวก็กลับไปกินแค่ดอกซากุระเท่านั้นไม่ใช่เหรอเร็วๆสิเดินช้าเป็นเต่าอยู่ได้ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเครื่องก็ไปตกเครื่องไม่รู้นะ อดกินดอกซากุระก็ไม่รู้ด้วย เร็วๆเลย ก็รู้นี่นาว่าคนท้องจะเร่งทำไมกันนักกันหนา เฮ้ย บันไดทำไมเยอะจัง โอ้ยฉันจะเดิน ไหวไหมเนี่ยไม่ใช่มาคลอดลูกตรงบันไดล่ะ ไม่สิกำหนดคลอดตั้งเดือนหน้าจะมาคลอดตอนเนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกลูกจ๋า อย่าเพิ่งคลอดนะจ๊ะ แต่ก็ดีนะถ้าคลอดวันจันทร์หรือจะวันอาทิตย์ Sunday เออชื่อน่ารักดีนะ นี่ หลบไปหน่อยสิฉันจะขึ้น เฮ้ย เห็นใจคนท้องหน่อยสิมาออกันทำไมอยู่ตรงนี้ล่ะ ไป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 หาที่นั่งได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาก็แย่งนั่งกันหมดหรอก จะแย่งนั่งได้ยังไง มันไม่ใช่รถเมล์นี่เขามีตั๋วเขามีที่นั่งอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีทางเต็มหรอกนะไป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  เฮ้ยเมียฉันนี่ มันนอกเข้ากรุงชัดๆไม่เคยนั่งเครื่องบิน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ตายจริง ตั๋วไม่ได้อยู่ใกล้กับเมีย โอ้โหสุดยอดสามีจองตั๋วภาษาอะไรเนี่ยไม่ได้นั่งด้วยกันหรอกเหรอ โอ้ย ว่าแต่ บนเครื่องบินเนี้ยจะมีอะไรกินบ้างไหมนะ อ่าสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่า เอ่อ มื้อ มื้อเที่ยง บนเครื่องบินเสิร์ฟอะไรเหรอคะ หวังว่าจะเป็นอาหารที่อร่อยใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ บินไม่กี่ชั่วโมงไม่มีอาหารแล้วค่ะเชิญคุณไปนั่งรออย่างสงบสงบนะคะ อะไรกันเนี่ยแหม แค่นี้ก็ให้กันไม่ได้ และนี่ที่นั่งภาษาอะไรเนี่ยมันจะค้ำคอฉัน เฮ้ย เครื่องบินออกแล้วเหรอ ทำไมไม่ นั่งที่มันติดหน้าต่างมันจะได้มองวิววิวเฮ้ย เบื่อจัง เฮ้ย เบื่อตัวเองจังเลยพูดลิ้นพันกันไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม่นั่งให้มันติดหน้าต่างจะได้ชมวิวทิวทัศน์ เฮ้ย โอ๊ย ปวดท้องอื้ออะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ย ปวดจริงๆเลยนะ โอ๊ย เดี๋ยวก่อน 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 ตึงโป๊ะเลยอ่ะ โอ๊ย ปวดอื้อ โอ๊ย สามีก็นั่งสักไกลเชียว บ้านน่ะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง การคลอดลูกมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น และอีกอย่างหนึ่งเดือนหน้าแน่ กว่าฉันจะคลอด โอ๊ย แต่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 ใช่เลย นี่ที่รัก ฉันจะคลอดแล้ว จะมาคลอดอะไรตอนนี้ ฉันบอกแล้วไม่เชื่อ ว่าอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา โธ่ก็ยังจะดื้อรั้น เอายังไงดีเนี่ย แล้วใครจะทำคลอดล่ะ คุณแอร์ คุณแอร์ทำคลอดให้หน่อยสิครับ คุณแอร์ ไม่ ห้ามให้แอร์ทำเด็ดขาด ฉันอายนี่นา ไม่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  อย่าให้แอร์ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ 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 คุณนั่นแหละ ทำคลอดให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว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  โอ๊ย ฉันจะ ฉัน ฉัน ฉันจะไม่ไหวแล้ว เร็วเร็ว เร็วสิ แล้ว แล้วผมต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ผมไม่เคยทำเลย ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปเลย ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไป แล้วก็หยิบลูกออกมาไง เร็วเร็วเร็ว ฉันรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เร็วเร็ว โอ๊ย ฉันไม่น่าอยากจะกินดอกซากุระเลยจริงๆนะเนี่ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ออกมาเร็วๆนะจ๊ะลูก เบ่งสิ เบ่งเร็วๆ เบ่งอีกนิดนึง เบ่ง ฉันบอกให้เธอเบ่งไงเล่า อืออือโอ๊ย เฮ้ย ลูกออกมาแล้ว เราได้ลูกสาวนะเนี่ย ดูสิ หน้าตาน่ารักมากเลย เห็นไหม ดูสิ โอ้โห น่ารักจริงๆด้วย ลูกสาวของแม่ เฮ้ย โชคดีนะเนี่ย ที่ไม่เป็นไร แล้วเราจะกลับประเทศไทยยังไงล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย วันหลังไม่เอาอีกแล้ว ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว